ก็ได้ที่สนุกสนุก ไปทำสนุกสนุก ได้ทุกอย่างไม่ผิดอะไร เราไม่ได้เอ่อ จะสร้างรายได้คะ หรือยังอยู่ที่โรงเรียน ไฟดับอ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็ น่าจะแป๊บเดียวอีกน่าจะประมาณอีกหกนาทีเปิดค่าการมองเห็นค่ะไม่ได้ขึ้นไลฟ์มาเองสวัสดีค่ะ เจริญยุบลสิริ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะพยายามขยันขึ้นไลฟ์สดกันนะคะคืออย่าอย่าให้ห่างอย่าให้เว้นค่ะ ถ้าใครต้องการที่จะผ่านโฆษณาใน พวกลิปซิงค์พวก ใส่เพลงในช่องเรียว เพื่อที่จะรักษาช่องเอาไว้ค่ะกรุณาไม่ได้คิดอะไรเรื่องอื่น ทำงานแค่รักษาช่องตัวเองเอาไว้เพื่อที่จะไปส่งกำลัง ขอบคุณคุณครูกิติมาวิวาขอบคุณเอ่อ สวัสดีบริษัท Facebook สวัสดี เอ ไอ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ กรุณาเท้าที่เพื่อนอยู่จะไม่ไม่เห็นตรงนั้นเลยใครขึ้นใครอะไรจะไม่ไม่เห็นเลย คุณครูพัชซีดอยกำเนิดสวัสดีอ่ะเบญจพลเบญจจินดาค่ะสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่าผ่าน stream แล้วเราไม่ขึ้นไลฟ์สดเลยเราก็ต้องขึ้นไลฟ์สดให้ เอ ไอ รู้ว่าเราทำงานเองสวัสดีค่ะ เจริญยุบลสิริ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องจุ๊บจิ๊บวันนี้ทำให้นี่ดีมากเลยอ่ะดูแบบว่า ดูแล้วเพลินแล้วดูดีดูแบบว่าเป็นธรรมชาติมากเลยคลิปที่ลงวันนี้ คลิปที่ใส่เสียงลิปซิงค์ให้สดใสค่ะ เพื่อที่จะดูเป็นการไม่น่าเบื่อ พอผ่านมาแล้วเราก็ต้องพยายามรักษาช่องเอาไว้ ให้ได้ค่ะ เพื่อที่ไม่ให้ เอ ไอ เขาปิด ดวงเดือนบ้านเมืองอ้อสวัสดีคุณครูมัสซีค่ะ ขอบคุณกำลังใจที่ส่งมอบให้กันตรงนี้นะคะ เอ ไอ เขาดันดีช่วงนี้มีดันการร้องเพลงแล้วก็การ เต้น ร้องรำดูแบบว่าอินอินด้วยเลยดูดูดีดูพลิ้วมากเลย สามคลิปที่ลง วันนี้ดีมากๆเลย วันราช มารายงานตัวค่ะเปิดค่าการมองเห็น ให้กับช่องนะคะดูแบบว่าอินอินด้วยเลยดูดูดีดูพลิ้วมากเลย สามคลิปที่ลง วันนี้ดีมากๆเลย คุณครูกิติมาเปิดไว้สองตาเลยคุณครูขับรถอยู่ช่วงที่กำลังกลับบ้าน ตอนนี้น้องอบโอบก็คือน่าจะหนาวอยู่นะต่างจังหวัดเพราะว่ากรุงเทพช่วงนี้พอมืดมาก็ เย็นๆสลัวสลัว กรุงเทพยังรู้สึกว่าริว ต้องไลฟ์สด ทุกวันค่ะไลฟ์สดทุกวันวันละชั่วโมงก็ยังดีค่ะ เห็นมีคนเข้าสวัสดีค่ะสวัสดีครอบครัวชาวสวนค่ะน้องจุ๊บจิ๊บ เปิดค่าการมองเห็นค่ะเพราะว่า ตั้งใจจะเข้ามาทำจริงจัง พอเข้ามาแล้วก็ได้รู้จักคนนู้นคนนี้รู้สึกผูกพันค่ะ แล้วก็มัชยาอาจวิชัยค่ะ ก็พอดีค่ะเปิดค่าการมองเห็นค่ะ วิวากิตินั้นจะกรุณาคิดว่าจะมันจะสำคัญมากกว่า ไลฟ์สด บางทีเรา ขอบคุณคุณครูกิติมาวิวาขอบคุณเอ่อ ก็ต้องมานั่งไลฟ์สดเพื่อที่จะสะสมเวลาใหม่ค่ะ เพราะ รู้สึกว่าเอ่อเวลาจะลดลงไป ออกนะ ตรงนี้โอเคสว่างหน่อยนึง ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ไม่ใช่ว่าเออไม่หลายคนที่เขาเออเหมือน เอ ไอ ชอบคนขยันทำงานสม่ำเสมอเพื่อนอยู่จะไม่ไม่เห็นตรงนั้นเลยใครขึ้นใครอะไรจะไม่ไม่เห็นเลย คุณครูมัตซีดอยกำเนิดสวัสดีอ่ะเบญจพลเบญจจินดาค่ะทยา ขนแมวเข้าจมูก สวัสดีค่ะแม่กรุณาค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณครูกิติมาค่ะ น้ำตาล เพื่อนๆคนไหนขึ้นก็เลยสักนิดนึง ขึ้นมาเปิดค่าการมองเห็น ตั้งใจจะขึ้นทุกวันแหละ <laughs> แต่พอเปิดขึ้นมาก็เจอเพื่อนๆก็ต้องแวะไปบ้านเพื่อนก่อน ก็ ไม่ได้ พูดถึงเรื่อง ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ คุณเบญจพลเบญจจินดาสวัสดีคุณครูมัตซีดอยกำเนิดค่ะบ้านเพื่อน ก็หวังแค่นั้น เพราะตอนแรกก็ตั้งใจว่าไม่ได้ตั้งน่าจะหนาวอยู่นะต่างจังหวัดเพราะว่ากรุงเทพช่วงนี้พอมืดมาก็ เย็นๆสลัวสลัว กรุงเทพยังรู้สึกว่าก็เปิดค่าการมองเห็นได้ดี สวัสดีค่ะน้องเบญจพลเบญจจินดามาใหม่ค่ะคุณครูกิ่งมัดซีดอยกำเนิดค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะกรุณามาเปิดเอ่อค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ก็คงใช้เวลาไม่นานค่ะทยา ขนแมวเข้าจมูก สวัสดีค่ะแม่กรุณาค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณครูกิติมาค่ะ น้ำตาลก็เปิดค่าการมองเห็น ให้ตัวเองนิดนึงเพื่อที่จะให้ เอ ไอ ผลักดันค่ะเพราะว่าช่วงนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สุด พอดี ว่าจะขึ้นไลฟ์หลายวันแล้วล่ะมันไม่สบโอกาสสักทีนึง พอจะขึ้นก็เจอเพื่อนๆพอจะขึ้นก็เจอเพื่อนๆก็ ไม่ได้ พูดถึงเรื่อง เปิดเปิดให้แล้วเพียงแต่ว่า ใช่ไหมคะเปิดให้แล้วยังน้องมัชยา เวลามันลด ดวงเดือนบ้านบึงอ้อค่ะคุณปานิสา บุราลักษ์สวัสดีค่ะ ก็กรุณามาขอบคุณมากๆค่ะคุณครูกิติมา อันนี้น่าจะเป็นโปรไฟล์ใหม่ของคุณครูกิติมาใช่ไหมคะ วิวัฒน์สนับสนุนฉันด้วยดาว ก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นขึ้นมา เอออยู่ๆมันขึ้นมาตรงนี้ การมองเห็นค่ะ งานเพื่อที่จะ รักษาช่องเอาไว้ เพื่อที่จะไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆไม่ได้โอกาสสักทีนึงกรุณาก็ ขอมาเปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเองนิดนึงนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ ในเมื่อผ่าน มา การตั้งค่าได้แล้วผ่าน stream มาแล้ว เพราะช่วงเช้าก็เลยไม่ค่อยจะ นั้นเท่าไหร่ อยากเอาเวลาช่วงนั้นไปว่าจะ ยืนยันตัวตนยังไง พยายาม ค้ำเลย <laughs> ไม่ได้แต่งหน้าค่ะวันนี้ กั้นเราไม่ให้ปิดช่องของเรา ค่ะ อันนี้มันขึ้นมายังไงตั้งใจให้เพื่อนๆค่ะ เท่านั้นเอง อุตส่าห์ผ่านมาได้แล้ว ผ่านเพื่อที่จะครูมัสซีดอยกำเนิดทักทายค่ะ โอเคอีกสองนาที สวัสดีค่ะสวัสดีน้องปานาทีสิบนาทีก็ถือว่าเป็นการเปิดค่าการมองเห็นแล้วค่ะกรุณาไม่ซีเรียสตรงนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่มาสองตาเลยน่าจะออกไปข้างนอกไหม แล้วก็เต้นแล้วก็เอ่อที่อะไรอะ ทำท่าอะไร กอดขวดน้ำอะไรนะ่ะดูแล้วดูเป็นธรรมชาติแล้วนี้ขึ้นก็เลยไม่ได้ขึ้นสักทีนึงค่ะวันนี้ก็เลยเอ่อ สักนิดนึงค่ะพอดีช่วงดูจังหวะแล้วไม่มีใครขึ้นตรงนี้ตอนนี้ นะคะไม่เป็นไรค่ะคุณครูขับรถปลอดภัยนะคะค่ะทำหน้าที่ไปตรงนั้นไปให้ดีที่สุดกรุณาไม่ได้เอ่อมีอะไร เอ่อรับชม คลิปรับชมผู้สนับสนุนให้กันสำหรับคนที่ผ่าน stream แล้วนะคะ มันก็ตรงเราก็ต้องขึ้นทำการไลฟ์สด ทุกวันอย่างน้อยๆก็วันละชั่วโมงก็ยังดีค่ะ ส่งกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณนงเยาวลองก้านแก้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เพราะช่วงเช้าก็เลยไม่ค่อยจะ นั้นเท่าไหร่ อยากเอาเวลาช่วงนั้นไป ลูกสาวเขาเข้างานสาย